สวัสดีค่ะ มาเจอกับส้มนะคะ Beauty by Orangina นะคะ วันนี้นะคะส้มมีของเล่นใหม่ที่อยากจะมาโชว์มากๆเลย ซึ่งแบบว่าไปเห็นใน YouTube มานะคะ แล้วก็เคยไปโพสต์ใน Facebook Fanpage ตัวเองแล้วก็แบบอยากได้แต่ว่าคือตอนนั้นเราไปเจอใน eBay เนี่ยราคาแพงมากประมาณแบบ 9,000 ถึง 10,000 ซึ่งรู้สึกว่าแบบ อุปกรณ์ทำผมมันไม่ควรราคาสูงขนาดนี้นะคะ แล้วก็เลยไปบังเอิญไปเจอใน อินสตาแกรมร้านหนึ่งนะคะ เขามีขายนำเข้ามานะคะ ก็เลยพรีออเดอร์สั่งมาประมาณ 3 อาทิตย์ได้ค่ะถึงได้ของนะคะ แล้วก็ได้มานี่เป็นแบบนี้นะคะ ของยี่ห้อ babyliss นั่นเองนะคะ เป็น babyliss Pro Stylist Tools นะคะ ก็จะเป็นตัวรุ่นที่เป็น Perfect Curl นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่ามันสามารถม้วนผมเราเองได้ เพราะฉะนั้นใครที่ม้วนผมไม่เป็นด้วยแกนม้วนต่างๆนะคะ ตัวนี้เอาอยู่ เอาล่ะ นี่ก็คือหน้าตาของเขานะคะ จะเป็นลักษณะแบบ เป็นตัวหนีบนี่นะคะ นี่ หัวกลมๆ เหมือนรู้สึกเหมือนกำปั้นตัวเองอะเนี่ย โอเคนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่จับนะคะ ก็จะมีชื่อแบรนด์อยู่นะคะ Babyliss Pro Styling Tools นั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณทางด้านนี้นะคะ ตรงด้ามจับของเขานะคะ ตรงประมาณข้างในเนี่ย นะคะดูใกล้ๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็น ไฟนะคะ ถ้าเราตรงนี้จะเป็นปุ่ม on off นะคะ ก็สามารถเพิ่มระดับ ได้ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเลื่อนไปทางนี้ใช่ไหมคะ ปั๊บ นี่ ตรงนี้มันจะสามารถที่จะปรับระดับความร้อนของไฟด้วยตรงนี้นะคะ ได้ถึง3เลเวลด้วยกันตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวส้มปรับประมาณนี้ ระดับ3เลยก็ดูนี่นะคะ ก็จะมีไฟกระพริบขึ้นนะคะ พอเราเลื่อนมาตรงกลางนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีเลข 0 8 10 12 นะคะ ตรงนี้หมายถึงจำนวนวินาทีเราสามารถเซตได้นะคะ เพราะว่าจำนวนวินาทีมันขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราตั้งไว้ที่ 8 วิเนี่ย ตอนที่เราม้วนผมเข้าไปนะคะ ผมมันก็จะได้ประมาณเป็นลอนคลายๆนะคะ 10 วิก็จะลอนก็กระชับขึ้นมา แล้วก็ 12 วิก็จะเป็นลอนที่ค่อนข้างเล็กหน่อยนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะปรับได้ แต่ปกติแล้วเนี่ยจะทำประมาณที่ 8กำลังสวยเลย ตรงนี้นะคะ ถัดมานะคะ จะเห็นมีตัว A ตัว L แล้วก็ตัว R นะคะ ตัว R ก็หมายถึง right ที่แปลว่าขวานั่นเอง L ก็คือ left นะคะ แล้วก็ A ก็คือ auto ตรงนี้หมายความว่าเราสามารถที่จะเลือกให้ลอนเนี่ยเป็นเปิดม้วนเข้าหรือม้วนออก หรือจะให้มันม้วนสลับเข้าออกก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนตรงข้างหน้านะคะจะเป็นหัวม้วนนะคะสังเกตนะคะว่าตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นช่อง กลมๆเอาไว้อยู่ซึ่งเราทำเนี่ยผมมันจะถูกดูดเข้าไปแล้วก็ไปพันอยู่ในช่องตรงนี้นะคะม้วนออกมาเป็นลอนให้เรานั่นเองนะคะเดี๋ยววิธีการมาดูกันเลยแล้วกันค่ะ หนึ่งเลย หวีผมก่อนนะคะหวีผมเพื่อให้เส้นผมไม่ไปพันกันข้างในด้วยแล้วก็บางทีเนี่ยผมบางคนอาจจะแบบช่วงปลายอาจจะแห้งแล้วก็ผมอาจจะมีการพันกันได้นะคะก็แนะนำว่าให้หวีผมให้เรียบร้อยก่อนนะคะให้เส้นผมเรียบแล้วก็ไม่พันกันนะคะหลังจากนั้นเนี่ย ให้จับผมมาแบ่งผมมาโดยที่กะความกว้างของผมตรงนี้นะคะประมาณ3เซนติเมตรนะคะก็น่าจะประมาณนี้แหละนะคะหลังจากนั้นนะคะอย่างที่ส้มบอก แบบนี้นะคะให้หัวตรงนี้หันเข้าหาตัวเอง หันเข้ากับศีรษะอย่างนี้มือนึงนะคะจับผมไว้ อีกมือนึงนะคะ จับแกนและ นำผมเข้าไปทาบไว้เนี่ยนะคะผมมันจะเข้าไปอยู่ข้างในล็อกนี่พอดีเลยนะคะแบบนี้ นะคะโดยที่เราสามารถที่จะกะได้ว่าอยากให้ลอนมันเริ่มจากตรงไหนนะคะอย่างส้มเองก็ชอบให้อยู่ประมาณช่วงตรงคางพอดีนะคะก็อย่างนี้ นี่นะคะประมาณนี้หลังจากนั้นนะคะ ก็งับตรงนี้ลงมาค่ะปั๊บ ผมก็จะถูกดูดเข้าไปนะคะ ได้ยินเสียงปี๊บ ถ้าปี๊บติดติดกันอย่างนี้แสดงว่าเสร็จแล้วเราก็ปล่อยออกมาเลยค่ะ ปั๊บนี่ก็จะเป็นลอนแบบนี้นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าทำได้ง่ายมากแล้วก็ลอนออกมาแบบกำลังโอเคเลยนะคะเดี๋ยวมาดูอีกครั้งนึงนะคะสำหรับคนที่อาจจะยังงงๆอยู่นะ อย่าลืมว่าหันด้านนี้เข้ากับหัวเราหลังจากนั้นก็แบ่งผมมา3เส้นแล้วก็กะประมาณ ต้องการให้ลอนมันอยู่ตรงไหนนะคะก็หนีบได้เลยค่ะ มันก็ถูกดูดเข้าไปนะคะแล้วก็ จะได้ยินเสียงติ๊ดประมาณ4ครั้งถ้าเราตั้งไว้8วิ เพียงเท่านี้นะคะเสร็จแล้วก็ง้างออกปล่อยลงมา นี่ก็จะได้ลอนแบบนี้นะคะก็ที่เหลือก็ทำเหมือนกันมาทั้งหัวเลยค่ะ เอาละค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงบ้างคะ ทำได้ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะคะแต่มีข้อเสียว่าห้ามใช้ผมปริมาณที่หนาจนเกินไปถ้าคุณจับมาเกิน3เซนหรือว่าแบบหนาอย่างเงี้ยค่ะ ข้อเสียคือ มันจะดูดผมเราแล้วก็ไปพันกันในแล้วก็ดึงแทบจะไม่ออกเลยเมื่อกี้โดนไปแล้ว1ช็อตอยากลองว่ามันจะเป็นยังไงนะคะก็ ผมร่วงเลยค่ะเนี่ยค่ะ ผมพันกันเป็นปมแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นห้ามใส่ผมหนาเกินไปนะคะนี่ก็จะเป็นทรงผมที่ส้มใช้เวลาตั้งเอาไว้คือ8วินาทีนะคะแล้วก็ลอนให้เป็นลอนตัว R คือเป็นการม้วนออกนั่นเองเดี๋ยวให้ดูผมใกล้ๆนะคะนี่ก็จะเป็นลอนที่ได้จากการที่ส้มใช้ ตั้งเวลาไว้คือ8วินาทีนะคะแล้วก็เลือกให้มันม้วนไปทางขวามือนะคะเลือกตัว R นั่นเองก็จะได้ลอนประมาณนี้นะคะก็กำลังดูธรรมชาติไม่เยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่ดูลอนเล็กจนแบบดูแก่เกินไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ม้วนผมไม่ค่อยเป็นแล้วก็อยากหาอุปกรณ์ที่ทำได้ง่ายนะคะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะคะว่าส้มสั่งซื้อมาจากไหนเดี๋ยวก็มาถามส้มได้ละกันนะคะใน Facebook นะคะเดี๋ยวขึ้นลิงก์ตรงนี้เอาไว้ให้หรือเดี๋ยวตรงข้างล่าง comment box ใน YouTube นะคะส้มจะมีชื่อร้านเอาไว้ให้ก็ลองไป สอบถามดูอีกทีนึงละกันนะคะอันนี้ส้มก็สั่งเข้ามานะคะในราคา 4,900 บาทซื้อเองนะจ๊ะไม่ได้มีคนให้มาโอเคแล้วก็พบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าค่ะวันนี้ก็ลาไปกับทรงผมสวยๆง่ายๆจาก babyliss นะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ